สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ WarZ 5G นะครับ2x เพิ่งทำคลิปไปเลยนะครับ WarZ 5G คน on ประมาณ 50 บล็อก อันดับแรกผมมาให้ดูโปรโมชั่นก่อน อันนี้คือเติมสะสมนะครับ ถ้าเติมสะสม 3,000 จะได้ตัวละครไปแล้ว วิ่ง 25 ถึก 22เรื่อย22 ถ้าเปลี่ยนโปรมันจะ nerf ลงนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือตัวละคร อะไรเนี่ย ตัว 300 เหมือนตัวนาคอสเลย มีบวก1เติม50บวก2แล้วก็เซตพันเติมพันได้เซตหนึ่งนะครับ อันนี้คือกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มถ้าเติม150จะได้5กล่องครับ เติมพันจะได้40กล่อง อันนี้คือของเติมสะสมนะครับ 3,000 ก็จะได้บวก5นะครับ ของ on เวลาก็มีนะครับ กดตัว L เพื่อรับของได้เลยของ on เวลาแบบนี้นะครับ on 10เฮ้ย on 9ชั่วโมงได้กล่อง MVP 20 กล่องนะครับ อันนี้ของจากฟาร์มบอสนะ มีดับกล้องด้วย มีบวก4ด้วย มีดับกล้อง โอ้โห แล้วก็มีกิจกรรมทำคลิปนะครับสำหรับเซิร์ฟนะฮะ ทำคลิป สิ้นสุดภายใน สิ้นเดือนเดือนหน้านะครับ นี่นะฮะ$100ได้$100กับกล่อง150 10กล่อง แล้วก็ได้$100ครับ$100ทำอะไรได้เดี๋ยวผม พิมพ์ก่อนครับ แค่เขียนว่า WARZ 5G แล้วกดอันแรกเลยนะครับ$100สามารถเช่าตัวละครได้นะครับ นี่ครับ ตัวเช่าตัวเอเลี่ยน นี่นะครับ เช่ามาถึง โอ้โหหลายตัวจัด นี่นะครับ$100คือตัวเช่านะครับผมมีให้เลือกหลายตัวมาก และนี่คือ50 ticket นะครับ มันได้กล่องอีก10กล่องนะครับ วันนี้ผมว่าจะไปยิงคน safe zone ซะหน่อย ไปฮะ ดูคน on โห นี่ตอนนี้เวลา บ่าย 2นะครับ โอ้โห ดู บ่าย 2โห คน on ใกล้จะ50แล้วเนี่ย โห ถ้าตกเย็นคน on เยอะเยอะมากเลยนะครับ on เวลา โอ้โห กล่อง MVP กี่กล่องนะเนี่ย ก็คือตั้ง6ชั่วโมงถึง9ชั่วโมงนี่ โห ได้กล่องมาเปิดฟรีอ่ะ คือสายฟรีอยู่สบายเซิร์ฟเนี้ย
เองขายเท่าไหร่
ผมหาตังค์ไปตีกะหรี่ครับพี่
ดูดิเองขายเท่าไหร่เอ้า
พันน่ะเหรอ
เสียงก่อน
ไหนขายเท่าไหร่
มีไม่พอครับ
เอ้าอะไร
มาถึงเนี่ยกดรับของที่ธงก่อนเลยนะครับ
มัน ไม่รู้อ่ะ
จะได้ของ5เซตนะครับ
เนี่ยพี่
ถามว่าทำไมไม่ถึงได้5เซต มันซ้อนกันอยู่นะครับ ความจริงมันคือ5ชิ้นนะครับ นี่นะครับผมเก็บก่อนเนี่ย
เนี่ยพอขายได้ไหมครับ
ปืนพันหันแรกบวกห้าครับ
ไหนปืนไหนของเองอะ
ดูนะครับ
เนี่ยผมขายครบเซต
ปืน
นี่นะ
พันหันแรกบวกห้าปืนพันหันแรกบวกห้า
ครับ
ไม่เอาหัวได้ไหมเอา
แค่มาใหม่ก็
โอ้ไม่เป็นไร
แค่ตัวกับปืน
เท
ครับ
สของที่ทนก็ได้ไปแล้วอ่ะ
ปืนพันหันแรกบวกห้าปืนพันหันแรกบวกห้า
ทำไมมีแต่คนมีปืนวะ
บวก 1อ่ะ
แลกไหมพี่แลกไหมแลกไหม
ซื้อปืนตัวเท่าไหร่อ่ะปืนตัวพัน
เดี๋ยวรอ
โอ้ไม่เอาครับผมไม่มีตังค์ครับพี่
คนละ5 เซตอ่ะ
ฮะ
ซื้อของผมหน่อยดีผมจะ
ซื้อปืนตัวพัน
แลกไหม
เอาตังค์ไปติ
เท่าไหร่อ่ะ
แลกไหมผมแลกครับปืนพันแรก
ไม่
เซิร์ฟ
บวกห้า
ผมหาตังค์ไป
นี้ไม่ต้องเอาแม็กยา
ปืนอะ
ตีกะหรี่อยู่ครับพี่
ไหนอ่ะ
พี่
ปิดเสียงก่อนนะ
ดูหน่อยตัวปืนพันเหรอ
ผมก็ต้องการเหมือนกัน
เซิร์ฟนี้ไม่ต้องเอาแม็กยาไปนะครับ แม็กยามใช้ auto ยาวไปนะครับแต่แม็กคือแบบยิงแล้วเปลี่ยนได้เลยอะ นี่นะครับ ผมไม่มีแม็กนั่นในตัว ไปฮะ
สดชื่น
ดูดิ เฮ้ย
สดชื่น
เฮ้ยโอ้โห โอ้ยบวกสามบวกสามบวกสาม โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
สดชื่น
ใส่นี่อยากนัวครับผม ดูดิโมเดลภาพโคตรสวยอะ FPS วิ่งร้อยบวกอะโอ้โห โคตรนัว อันนี้คือเซตโกฮังนะครับเซตเขียวคือเซตโกฮังก็คือบวก2นั่นเอง ปุ๊บวัดกับบวก2วัดกับบวก2วัดกับบวก2บวก2จะตาย เฮ้ย เฮ้ยบวก3มาโอ้โห โอ้ยใส่หัวบวก4ด้วย นาวา โอ้โห เยอะจัด เดี๋ยวผมมาลอง ไปให้ทุกคนดูห้องฟาร์มบ้างดีกว่า ห้องฟาร์มดูว่าบอส drop อะไรมั่ง ไปฮะ มันมีห้องฟาร์มยิงกันไม่ตายกับมีห้องฟาร์มยิงกันตายไหม แค่เอายาไปอย่างเดียวแค่นี้จัดของแค่นี้ ได้เลย ไหนอะห้องฟาร์มอยู่ห้องไหนอะ อะไรมีห้อง no drop ห้อง no มีด โห นี่มีห้อง10 10ด้วย นี่มีห้องเช่า ห้องฟาร์มผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดยัง ห้อง1-1วัดสุดวัดสุดซะหน่อยวัดสุดเซตบวก1ซะหน่อย มา โอ้โห เปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์ก่อน โหลว่าไงพี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
วัดสุดนะโอ้โห มันเล่นตัวขอนแจกนะครับถามว่าทำไมมันป่อมันเล่นตัวขอนแจกนะครับ โดนวัดสุดไปดิ
ดีจ้ะ
มันจะมี AirDrop ลงจาก safe zone เรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกกี่นาที
ดีจ้ะ ดีจ้ะ
เซิร์ฟ WarZ มันมีแยกเป็น2กลุ่มนะครับ ระหว่างกลุ่มซื้อขายกับกลุ่มลงคลิป มันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ กลุ่มลงคลิป มาฮะ วัดสุด เฮ้ย เฮ้ย
มาที่หลังอยู่วันที่หนึ่งไอ้ซัด
ตาย เอาละครับ ผมให้ดูคร่าวๆแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากตามมาเล่นก็ตามมาได้ครับผมจะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ และที่สำคัญ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบายครับ ทุกคนลาก่อนแล้วเจอกัน WarZ 5G ขอบคุณครับ